คุยโขมงบ่ายสามโมง
วันนี้ค่ะก้อยพาท่านผู้ชมนะคะ มาพบกับกิจกรรมที่น่าสนใจนั่นก็คือการปลูกป่าชายเลนค่ะ ที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าจังหวัดสมุทรปราการนะคะ กิจกรรมในครั้งนี้เกิดขึ้นจากกลุ่มจิตอาสาออนไลน์ค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันนะคะ กับผู้ที่ริเริ่มการจัดกลุ่มนี้ขึ้นมา สวัสดีค่ะพี่แจ๊
สวัสดีครับผม
ค โอ้โหวันนี้เรามาทำกิจกรรมน่าสนใจมากๆทำไมเราถึงได้ริเริ่มตั้งกลุ่มจิตอาสาออนไลน์ที่สำคัญมันคือออนไลน์
ครับผม ก็ตอนนี้มันเปรียบลักษณะของเป็นการแบบ social network นะครับทั้ง
ค่ะ
Facebook เอ่ยทั้งเมื่อก่อนจะเป็นไฮไฟใช่ไหมครับผม แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยทุกคนทุกระดับเลยทุกวัยเลยก็จะใช้เป็น
ค่ะ
social network ก็คือ Facebook เป็นหลักนะครับ แล้วก็เป็นการจิตอาสาเป็นการเชิญชวน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเนี่ยคุณสามารถร่วมเป็นอาสาออนไลน์ได้ ช่วยกันแชร์รูปภาพในการทำบุญหรือต่างๆ ได้หมดครับ
คนที่เข้าอยู่ในกลุ่มจิตอาสาออนไลน์ของเราเนี่ยค่ะ มาจากกลุ่มคนแบบไหนอายุประมาณเท่าไหร่
ส่วนมากของเราจะเน้นโดยเด็กและเยาวชนครับ แล้วก็เป็นประชาชนทั่วไป แล้วก็มีผู้ปกครองมากับเด็กอย่างเงี้ยครับผม
ทำไมวันนี้เราถึงได้เลือกกิจกรรมปลูกป่าชายเลนกันที่นี่คะ
ครับ ก็เนื่องจากวันนี้นะครับเป็นมีเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับ จากโรงเรียนราชินีสนใจนะครับ ในร่วมกิจกรรมปลูกป่า ก็เลยจะเชิญเชิญชวนมาปลูกป่าเพื่อรณรงค์แล้วก็สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติครับ
เชิญชวนนิดนึงดีกว่าค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าหลาย
ครับ
ๆ ท่านนะคะ ชมรายการของเราอาจจะคิดว่าโครงการแบบนี้หรือกิจกรรมแบบนี้ เฉพาะวัยรุ่นอย่างเดียวหลาย
ครับ
ๆ คนอยากจะมาร่วมโครงการกับเราเชิญชวนเลยค่ะ
ได้ครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมไม่ว่าวัยไหนก็แล้วแต่นะครับ กลุ่มอาสาของออนไลน์ของเราเนี่ยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับผมตรงนี้
เอาละค่ะ ได้ฟังข้อมูลกันไปพอสมควรนะคะ แต่ว่าในมือของเราสองคนค่ะ ยังมีต้นกล้านะคะของตัวอันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
ต้นกงกลางครับ
กงกลางใบใหญ่ค่ะถ้าพร้อมแล้วเราสองคนขออนุญาตไปรักษาโลกนี้ด้วยการปลูกป่ากันต่อนะคะท่านผู้ชมตามมาดูกันเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับเชิญเลยครับเอาลุยครับ
ไปเลยค่ะพี่แจ๊ค กลุ่มไหนที่อยากจะทำกิจกรรมกันเป็นหมู่คณะแบบน้องๆที่มาร่วมกันกับเราในครั้งนี้ ชวนเพื่อนเลยค่ะ แล้วเรื่องราวดีๆจะได้เกิดขึ้นในสังคมของเรามากขึ้นค่ะ ขอไปปลูกต่อกันนะคะ และสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ กลุ่มจิตอาสาออนไลน์ไม่ได้แค่ชวนเรามาทำความดีกับการปลูกป่าเท่านั้นค่ะ ยังจะชวนเรามาเที่ยวกันต่อนะคะ ที่ห้องนิทรรศการป้อมพระจุลจอมเกล้าและหลังจากนี้เราจะไปดูกันที่พิพิธภัณฑ์เรือหลวงแม่กลองค่ะ เรือลำที่ช่วยปกป้องน่านน้ำอธิปไตยของประเทศไทยและประจำการได้นานที่สุดค่ะ เดี๋ยวตามกันไปนะคะ ส่วนท่านผู้ชมนะคะที่สนใจอยากร่วมเป็นจิตอาสาค่ะ ติดตามได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้นะคะ กิจกรรมอีกมากมายรอให้คุณได้มาร่วมทำกันค่ะ